สบายดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ได้สบายดีทุกคนนี่บาวเซิร์ชซีมาให้ทุกคน,นเห็นในการกลหรือขุดดินอุปกรณ์ก็คือทุกคนเห็นเนาะมีเสียมมีส่วนส่วนนี้มีซองอันเห็อไหเน,นนะาะส้มอันโอ้จกก็มี ตามอดีนยันนี้การคุดคลุ้มของเห่ากะเหลักเติบแล้วด้นานเป็นการคุดอ่าห้องน้ำเนาะคุดห้องนำ้ำคนลาาคุดอะไวแล้วสิวัวสิกกเอาดินบอกมากอกขึ้นเป็นสีเรียม ทานที่กะอันนี้ก็เป็นเงินของข้าเจา้าเนาะเงินของเขาเองเงินของเราเองติดฟงนา,างว่วงควายกว้างขวางหน้าอยู่นี่ก็เป็นหน้าเนาะหน้าเฮาสนุกเหยื่อลังในน้อยเงินแบบอยังบทสิบบทสามเด็จเถอะ ประตูบอกยำแล้วก็บกองยังบ่แล้วยังมาถ้าขึ้นหอนอย่างน้อยเราก็เลยบบแล้วเนางินกองเบาเส้นะล่างจา้านานเราก็เมื่อนั้นก็มีคนมาช่วยไล่มันก็ขุดดินขุดน,นี่นะหกเจ็ดคนก็มีผู้มาเหยื่อคืนชวยกะบผมกขอบใจผู้ที่มาช่วยในเมื่อนั้นเราจะเช็คคลิปหนึ่งสำหรับการที่ว่าเบิ่งเหอนภายในเหอนของเรากา็ สเ Eve, ีเหลวได้สำได้จักเปอร์เซ็นตะ์เนาะงานของเขาอันนี้มันยืนดนลุมยานค้างเงินเนาะอุปกรณ์เฮ็ดยูคูปกับคัดคัดกันเขินบั่นไม่แต่ฟีกับโบมีใหม่กับโบมีข้อข้อหัวข้อให้น้ำผู้คนที่เข้ามาเบิ่งคลิปของเขาสีใหายามเฮ็ดคลิปดีๆขึ้นมาอี่ยังหนึ่งกับแอปตัดต่อกับใครแอปพูลัสซับเฮาป็นเวอร์ชั่นเก่าแล้วแอป ต,ต่อวิดีโอใดค้าในอุนกปรกรณ์ฮื่นหอนตัใจมากในการเฮ็ดคลิปลงเป็นคนหนึ่งที่มาคลิปเฮ็ดคลิปนะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เห่าสนิมกันกเนาะต่อไปเหาสีเป็นเดียงใดเขาจะเฮ็ดคลิปลงให้ผู้คนได้เบิรงเรื่อยๆกวาดกองเบิร์นสุดท้ายเบิรน อันนี้มันอยู่ในคุ้มอยู่ในคุ้มเหินเหาเนี่ยคุ้มแบบก็ยังบ่อคือจ้าใดซองเมตรเล็กแล้วก็หักกวงซองเมตรแล้วก็เมตรห้าสิบว่าให้มันคุ้มเดินก่อให้มันคุ้มเพิ่งเลยนะแั้ก็ข้อขอบใจแล้วก็ขิดฐานประกันใดก็ข้ออดข้อให้มันดาวหันที่เข้ามาเบิ่ง ว่าจะเป็นคนไทยคนลาวแล้นะเดี๋ยวเข้ามาบังคิดนี้ก็ให้ยูดีมีแหงลำลำรวยรวยห้อยรวยเงินเขาขอบใจเลยเออภายนี้ก็จะฟักเสพฟักกดไหลให้เบาเซิร์ฟเด้เด้อแล้ว